สวัสดีค่ะจะเจอกับมาดามริชเหมือนเดิมเหมือนเคยในช่องมาดามริชนะคะแล้ววันนี้มาดามมากับเกม Lucky Neko น้องแมวนำโชคเธอหาใครที่รอเกมนี้อยู่นะคะจัดให้อย่างแน่นอนค่ะวันนี้มาแล้วมามาแล้วที่พันสองเธอมาเยอะมาแยะด้วย <laughs> เอาสตาร์สองบาทนะมาให้มันรู้ไปเลย จัด auto ไปจ้าจังหวะนี้คำเตือนเหมือนเดิมนะเธอสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควร ไม่ควรเล่นตามมาดามนะจ๊ะ เฮ้ย อืม อย่านิ่งดี ใจไม่ดี เฮ้ยยังไงครับ มาอีกสองหมุน ขอร้อง อืม เธอเอายังไง นิ่งอ่ะ ขอเบ็ดสาม ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไป <laughs> เออมันแอบนิ่งๆไงเราก็แบบเอ๊ยยังไงของนางวะ เป็ดสามจะเกิดหรือเปล่า หรือจะโดนคุมกำเนิดเดี๋ยวมาลุ้นกันนะดอกนี้ เรื่อยๆเปื่อยๆมากจังหวะเนี้ยเธอ เอาพัดคูณหกสวยมากสองแปดเก้า หืม แล้วเมื่อกี้ทำเหมือนจะไม่เข้า โอ้โห มาเหอะ เพราะว่าชาวบ้านเขาแตกเกมนี้กันทำไมเราจะไม่แตกวะ มันก็ต้องมาแล้วปะเอาดิคูณแปดมีไหลต่อเปล่าสาหร่ายคูณสิบสอง เข้าน้อยแต่คูณเยอะนะ บอกก่อนจุดนี้ แตกน้อยแต่คูณเยอะมาก เน้นๆไปเลยดอกนี้ super mega สองร้อยหกบาทสี่สิบสตางค์มา ขอลุ้นกันแบบยาวไปจังหวะนี้แบบยาวๆเลย ขอร้องว่าคูณแปด สวยจริงเอาแล้วคูณสิบอุ้ย อุ้ย เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เฮ้ยของจริงว่ะ เฮ้ยเออเออสวย บอกเลยว่าสวย บอกเลยไม่พูดมากจังหวะนี้ super mega สองร้อยห้าบาทเข้าดีมากอะ ขอ up bet หน่อยละกันนะคะจะมาบอกว่าโอ้โหมาพันกว่าบาท bet แค่นี้เองนะคะ ขอ up เลย up skill นะคะ bet สิบบาท สามสิบหมุนเลยแบบยาวๆ อืม โอ้โหกองยาวดอกนี้แกแล้วใครจะต้านบอกก่อนอะแล้วใครจะต้านน้องจ๊ะ มาขนาดนี้ใครจะต้านน้องเอ่ย super mega ขนาดนี้พันสองร้อย บอกเลย โอ้โห สวยสุดสุดสวยในซอยแม่สุดปังมากจังหวะนี้ เอาดิคูณหกพัดดอกนี้สวยมาก โอ้ย ไม่ธรรมดาบอกเลย บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เก้าหกหก เก้าหกหก อืม ไปต่อไม่รอแล้วนะจังหวะนี้ไปต่อไม่สะดุดจ้ะ อ่ะมีไหลดอกนี้วายสวยมากทุกคนหาวายตัวเริ่มด้วยอ่ะ มีใครจะต้านไหมเอ่ย มีใครจะต้านน้องไหมเอ่ย โอ้โหจบสวยมากห้าร้อยเก้าสิบสองเธอ ขอ up bet หน่อยละกันเราไปต่อแน่จังหวะนี้ bet สามสิบไปต่อไม่รอแล้วนะ อ่ะ ยาวๆสามสิบหมุนบอกเลย ว่ายาวๆยาวไปสามสิบหมุน ดอกนี้แมวทองอู้หูสวยมากสองพันแปด แมวทองสวยมาก ใครจะต้านน้องวะ ชี้เอาแล้ว โอ้โห โหดเกิน อืม โอ้ย แต่ตอนนี้นิ่งไปนะคะ แป๊บนะรอน้องก่อนแล้วน้องจะยังไง โอ้สวยมากคือไหลดอกเมื่อกี้แมวทองทั้งแผง มีสิทธิ์ร้องกรี๊ดแต่ยังไม่ร้องเพราะว่าช็อกอยู่อ่ะพันห้าดอกนี้สวยๆ สวยๆพันห้าร้อยสี่สิบแปดบาทอ้าวไป โอ้แกเอ้ย มันโหดจริงมันจึ้งใจ อือหือ พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หมดเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยคูณสี่ไปดิ โคตรเลิศว่ะ สุดสุด super mega พันห้าร้อยสิบสองบาท โอ้โหยังไงคูณหกแซลมอนดอกนี้สองร้อยเจ็ดสิบเฮ้ยสวยว่ะสวยทุกดอกเลยเอาจริงใครบอกว่าแบบไม่ปังเดี๋ยวเถียงเลยตีมือแตกเลยโอ้โห ใครเล่นไม่ปังวะบอกเลยจุดนี้ไหลโคตรสวยแมวทองดอกนี้จบที่ จบที่ โอ้โหคูณแปดสวยสุดเอาเอาอะไรมาไม่ปังคะ สองพันห้าร้อยสองบาทมาขอเบ็ดห้าสิบ แค่ ห้าหมุนโอเคปะกดมือเลย ห้าหมุนพอโอ้โหเคล้างแผงคูณสี่ เอาแล้วเอาเรื่องแล้วจังหวะนี้ทำเรื่องแล้วจริงคูณสิบหรอ แกมันเกินไปปะ เอาดิ คูณสิบสวยมากเธอบอกเลยจุดนี้สวยมากจริงสามพันห้าร้อยหกสิบอ้าว ใครไม่ปังแต่เราปังแม่ หมุนที่สอง โอ้โหนางสาหร่ายทำเรื่องทำพิษจริงเอาแล้ว โคตรโหดเลยเฮ้ยเราไม่ได้แตะ โอ้โหเราไม่ได้แตะขนาดนี้มานานแค่ไหนแล้ววะ โอ้โหสองหมื่นสาม แม่ อุ้ย มันช็อกได้เว้ย super mega ห้าพันเก้า เอาดิ อีกกี่ครั้งอะสามครั้งปะโอ้โหหน้าหลุดไปเลยอะช็อกจริง หน้าหลุดไปเลย เอา เริ่มแตกน้อยแล้วอะทุกคน ยังไงวะ โอเคจอดแค่นี้พอแกมันเกินคาดมากจริงวันนี้ ใครที่บอกว่าแมวมามาจริงคันคันวาซาน confirm จ้ะเออวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเด้อวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า